สวัสดีนะคะ มาพบช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้มาดูพายุหมอกกันนะคะ วันนี้ <coughs> นี่ค่ะ นี่น้องแซนดี้นะคะ ไปแล้ววันนี้เล่นโคลนเปรอะเลย บรรยากาศสวยงามมากเลยนะคะ วันนี้ อันดายังไม่มาเลย จะพาลงไปดูพายุหมอกนะคะ วันนี้ สวยงามมากเลยนะคะ ยายสีไพรนะคะ มีปุกกี้นั้นพายซิโก้นะคะ ดูค่ะ นี่พายุเรานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ช่วงเช้า ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนถึงตอนนี้ยังไม่หยุดตกเลย เป็นหมอกที่สวยงามมากๆเลยนะคะนี่ มองไม่เห็นทะเลเลยนะคะ ตอนนี้ โอ้ วันนี้มาพบกับพายุหมอกกันนะคะ นู่นพระเอกของเรานะคะกำลังจะมา พระเอกอันดาอาบน้ำอยู่ พ่อควานปล่อยให้เล่นน้ำนะคะ วันนี้ <laughs> ให้กินน้ำนะคะ เพราะว่าน้องเล่นโคลนเมื่อคืน ฉี่ใส่หลุมแล้วก็เล่นนะคะ น้องอันดา ดื้อมากๆเลย <laughs> ไปเยี่ยว เยี่ยวใส่โคลนแล้วก็เล่นตัวเองนะคะ น้องอันดานู่นพ่อควานล้างแต่ขาให้นะคะ เพราะว่าน้องเย็น <laughs> อ่า อาบน้ำให้แล้ว อ้า เย็นมากพ่อจ๋า <laughs> <laughs> เจเดินหนีแล้วกลัวน้ำอันดาบอกผมหนาวพ่อ น้องยังเด็กอยู่นะคะ เห็นอะไรก็กลัวนะคะ อืมอันนี้เป๋เป๋หนาวฝน นี่อันดา
เอ๊ะแม่
ดูหมอกสวยงามมากนะคะ หมอก มีรถขนฟืน <laughs> รถชาชา
เดี๋ยวคนตกใจ ล่ามมาแล้วทำไมโอ้ยโอ้ยตกเรียน
<laughs> โอ้หนาว พอควานบอกว่าหนาว
หาวอีกแล้วได้
เอาไปเลย ไปแล้ว
คนแรกมาเขาล้างแล้วกัน
ไปกินอาหารเลยนะตอนนี้ ไปแล้วไปแล้วนู่นนู่นตูดก็ไม่เปียกครับพ่อควาน
เบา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  เห็นไหม
รีบ รีบไปกินอาหาร
อันนี้มา เอาเลย
<laughs> เห็นเจอฝนนะคะ
อันนี้
ดี ดีใจมากเลย อันดาเจอฝน เอาไปอยู่ที่กินก่อนเพราะว่านางกลัวฝน <laughs> ดีใจดีใจไม่ได้กลัวนะคะ เขาแบบเล่นกลกันนะคะเมื่อเช้า
ไปขวาเลยขวาไป
กุ้ยกวากกุ้ยกวากเลยเมื่อเช้าอู้ดูขา เออ <laughs> อะไรนาตาลีฮะ อะไร เมียว นาตาลีก็รอประจำเลยอยู่จุดนี้ไม่ได้ไปไหนเลยรออันดามา อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ
อาบน้ำไหม เออ เว้ย
สวัสดี โอ้หิว
ต้องเลยไม่ต้องเลย
หิว อ้าหิว
อาบน้ำอาบแล้วเนี่ย
หิว สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เดี๋ยวอาบน้ำต่อพ่อควานบอก สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เป็นแรกไปใส่มือเลยคือเป็นนั้น